เก้าให้กำลังใจวี ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่แจงไม่ถูกเลือกเป็นแขกรับเชิญ ก็ติดเวทีด้วยความภูมิใจสุดๆสำหรับนักแสดงนักร้องหนุ่มเก้า จิรายุ หลังนักร้องสาว วีโอเลต วอร์เทียเพิ่งขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่จบไป บอกตนไปนั่งให้กำลังใจในฐานะคนดูก็มีความสุขแล้ว ส่วนดราม่าก่อนคอนเสิร์ตของสี่สาว ตนตอบแทนไม่ได้ ส่วนเรื่องหน้างานที่คอนเสิร์ตช้า และคนต่อคิวเข้าคอนเสิร์ตไม่ได้ คาดอาจผิดพลาดที่ระบบต้องให้คนจัดงานมาชี้แจงเองพอถามว่าน้อยใจไหมที่วีไม่ชวนขึ้นเป็นแขกรับเชิญงานนี้ เก้าเผยไม่น้อยใจถ้าเลือกได้เขาคงไม่เลือกอยู่แล้ว ปัดหวานใจสาวเขตหลังตนไปวักในคอนเสิร์ต ก้อยนัตตี้ดรีม ลั่นถ้าตนมีคอนเสิร์ตใหญ่ก็จะเลือกเหมือนกัน แต่ต้องให้คอนเสิร์ตเกิดขึ้นได้จริงก่อนนายเอนเตอร์เทน